ตั้งแต่เด็กหนุ่มถึงชายชาตรีวัยฉกรรจ์ในสมัยก่อน กับพวกเครื่องรางของขลังหรือวิชาอาคม รวมทั้งเรื่องของเลขยันต์อักขระรูปลายต่างๆ เป็นเรื่องที่ต้องเสาะแสวงหาเรียนรู้มาใส่ตัว ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีไว้ใช้หรือไม่ได้ใช้ แต่มันเหมือนเป็นสิ่งที่ว่าชายชาตรีทุกคนต้องมีกัน มีหมออาคมที่ชาวบ้านมักจะเรียกแกติดปากว่าอาจารย์เสือ ซึ่งอันที่จริงแกก็มีชื่อของแกอยู่ แต่ว่าชาวบ้านได้ลืมเลือนกันไปหมดแล้ว เพราะว่าอาจารย์เสือแกจะเก่งในเรื่องการปลุกเสกเครื่องรางประเภทเสือ จึงเรียกกันตามที่คนส่วนใหญ่สมัยนั้นรู้จักและเรียกกันง่ายๆ และเครื่องรางของขลังประเภทเสือที่แกปลุกเสกจะมีความเข้มขลังมากกว่าอาจารย์หลายๆท่าน หรือหลายๆสำนักที่สร้างมันขึ้นมา ที่แม้จะสร้างเครื่องรางประเภทเดียวกันก็ตาม เพราะวิชาอาคมของแกได้รับการถ่ายทอดมาจากอาจารย์หลายๆท่าน ทั้งทางสายดำและสายขาวที่เก่งเฉพาะด้านเกี่ยวกับเสือโดยเฉพาะ เมื่อวิชาทั้งหมดมารวมอยู่ที่ตัวของอาจารย์เสือเพียงคนเดียว มันก็เลยมีความเข้มขลังมากกว่าใคร หลายสิบปีผ่านมาได้สั่งสอนถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ไปเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เพราะแกต้องเลือกเอาเด็กหนุ่มที่สามารถจะนำเอาวิชาของแกที่ได้รับถ่ายทอดให้แล้วไปใช้ได้อย่างมีคุณธรรม ไม่เบียดเบียนหรือว่าสร้างความเดือดร้อนรังแกผู้อื่น เพราะมันเป็นวิชาที่ผนวกเข้าด้วยกันด้วยสายดำและสายขาว ด้วยความที่วิชาของแกมีความเข้มขลังมากกว่าใคร จึงมีทั้งด้านดีและด้านร้ายพอๆกัน หากว่าใช้ไปในทางที่ถูกต้อง ในจำนวนลูกศิษย์ไม่กี่คนที่ได้วิชาไปจากแก ล้วนแต่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ที่มาจากเหนือบ้างใต้บ้างตะวันออกบ้าง ที่ต้องมากินอยู่ปรนนิบัติอาจารย์เสือ เพื่อต้องการอยากจะได้วิชากลับไป ทุกคนล้วนแต่มีความอดทนมุ่งมั่น ทำให้อาจารย์เสือเห็นถึงว่าใครสมควรจะได้วิชาไป ผิดกับเด็กหนุ่มหรือว่าชายฉกรรจ์ที่อยู่หมู่บ้านหรือตำบลละแวกใกล้เคียงกันกับแกอีกหลายคน ที่ต่างก็วนเวียนแวะเข้ามาขอร่ำเรียนวิชา ไปไปมามาอยู่นาน เมื่อเห็นว่าวิชาได้ยากเย็นมากนัก ก็ไม่พากันกลับมาอีก หันไปร่ำเรียนวิชาอื่นๆ กับอาจารย์อีกหลายๆท่านแทน แต่ก็ยังมีหนึ่งคนที่ได้วิชาไปจนหมดสิ้น มุ่งมั่นถึงขนาดมาอยู่กินร่วมกับอีกหลายๆคนที่มาจากแดนไกล แถมอยู่มานานมากกว่าด้วยซ้ำ ด้วยความอดทนไม่มีพร่ำบ่น กว่าจะได้ความเชื่อใจและถ่ายทอดวิชาให้ ก็ไล่ๆกันกับคนอื่นๆ เพราะว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ให้ความนับถือและเชื่อใจอาจารย์เสือมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงความเข้มขลังของวิชาอาคมและเครื่องรางของขลังของแกเป็นอย่างดี ซึ่งก็คงจะไม่มีโอกาสได้ไปร่ำเรียนวิชาที่ไหนได้อีกมากกว่านี้ ซึ่งนั่นก็คือทิดจอม เด็กหนุ่มที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านของอาจารย์เสือไปเกือบยี่สิบกิโล หลังจากที่ได้วิชาอาคมไปก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กหนุ่มทั่วๆไป แต่ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์เสือ ผ่านไปหลายปีก็เลิกเที่ยวเตร่หันไปช่วยพ่อแม่ทำมาหากินด้วยการสืบทอดอาชีพหลักๆของพ่อก็คือการเป็นพรานล่าสัตว์ ได้เห็นและรับฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ป่ามาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นมากนักที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวได้หลังจากที่ตามพ่อเข้าไปล่าสัตว์เพียงไม่กี่เดือนตัวของทิดจอมเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมเยียนอาจารย์เสืออีกเลยแม้จะอยู่ไม่ได้ไกลกันมากนักเหมือนว่าตัดขาดจากกันไปเลยหลังจากที่ได้วิชาอาคมมายิ่งเมื่อช่วงหลังๆที่ได้ยึดอาชีพเป็นพรานเต็มตัวก็ยิ่งเหมือนว่าชีวิตจะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าทำผิดพลาดอะไรหลังจากที่ยึดอาชีพเป็นพรานต่อจากพ่อได้ไม่ถึงสามปีพ่อก็มาด่วนตายจากไปอย่างกระทันหันทั้งที่ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่มีโรคไม่มีภัยด้วยซ้ำ พ่อตายไปไม่ถึงปีแม่ก็มาตายตามไปอีกทั้งที่ก็แข็งแรงด้วยกันทั้งคู่และร่างกายก็ไม่ได้แก่เฒ่าถึงขนาดว่าจะไปไหนมาไหนไม่ได้พอเหลือตัวคนเดียวทิดจอมก็กลายเป็นคนคิดมากซึมเศร้าเหมือนชีวิตไม่รู้จะอยู่ไปเพื่อใครลูกเมียก็ยังไม่ทันจะมีอายุอานามก็ปาเข้าไปสามสิบกว่าเข้าไปแล้วเพื่อนฝูงก็ยิ่งห่างหายไปมีครอบครัวทำมาหากินกันหมด ช่วงหลังๆเข้าป่าไปสี่ห้าวันถึงจะกลับออกมาทีไม่มีใครรู้ว่าช่วงเวลานั้นทิดจอมเข้าไปทำอะไรอยู่ในป่าเรื่องที่มีชาวบ้านรู้ว่าทิดจอมได้วิชาอาคมมาจากอาจารย์เสือก็มีหลายคนที่รู้และยังมีคนที่อยากจะลองวิชาอาคมด้วยตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาแล้วจนป่านนี้ก็ยังมีความคิดแบบนั้นอยู่เพราะเรื่องวิชาอาคมต่างกันล่ำลือกันไปทั่วถึงความเข้มขลังแม้แต่เครื่องรางของอาจารย์เสือทุกชิ้นใครๆก็อยากจะมีไว้ครอบครองด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าหลายปีหลังจากนั้นมาอาจารย์เสือแกก็ไม่ได้ปลุกเสกหรือว่าสร้างเครื่องรางของขลังขึ้นมาให้ใครอีกเลยและคงจะไม่มีใครกล้าไปลองดีกับอาจารย์เสือแน่ก็เลยคิดอยากจะลองดีกับทิดจอมซึ่งเป็นลูกศิษย์จะดีกว่าสู้ได้ไม่ได้ก็คงจะไม่บาดเจ็บหรือว่าเสียหายอะไรมากหลายครั้งหลายหนที่ทิดจอมเข้าป่าไปล่าสัตว์ก็หาโอกาสอยู่แต่ก็ไม่เหมาะสักทีจนหลังจากที่พ่อแม่ของทิดจอมตายไปทิดจอมก็ดูจะซึมเศร้าไปด้วยวิชาอาคมก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ก็อาจจะลืมเลือนหรือว่าเสื่อมไปแล้วก็ได้หากว่าสามารถจะเอาชนะทิดจอมได้ตนก็จะกลายเป็นที่นับถือไปจนทั่วซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่พึงปรารถนาของชายชาตรีทั่วไปในสมัยนั้นจะทำอะไรใครๆก็นับหน้าถือตาโดยความที่เป็นพรานเหมือนเหมือนกันแต่ไม่เคยรู้ว่าทิดจอมเข้าป่าไปที่ใดเพราะเมื่อตามเข้าป่าไปทีไรเป็นต้องคลาดกันทุกทีไม่รู้ว่าทิดจอมใช้อาคมกำบังตนไว้หรือไม่เมื่อได้โอกาสจึงเข้าไปดักรออยู่ที่กลางป่าลึกประมาณช่วงกิโลกว่าๆเพราะยังไงทิดจอมก็ต้องผ่านเข้าไปทางนั้นแน่ก่อนจะแยกไปป่าด้านใดด้านหนึ่งที่ต้องการเมื่อถึงเวลาทิดจอมก็แบกปืนเข้าไปถึงผู้ที่ดักรออยู่แล้วก็ซัดเปี้ยงเข้าให้โดยปืนลูกซองคู่กายและกระสุนที่ลงอาคมเตรียมไว้ทิดจอมไม่ทันได้ตั้งตัวถูกกระสุนอาคมยิงเข้าไปก็ล้มคว่ำลงไปกับพื้นนอนดิ้นพล่านบิดไปบิดมาด้วยอาการจุกเสียดที่เกิดจากแรงประทะของกระสุน ตาผุยพรานรุ่นพี่คนที่ยิงนั่นก็คิดว่ากระสุนอาคมของตนเองคงจะใช้ได้ผลวิชาอาคมของทิดจอมที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์เสือคงจะไม่เท่าไหร่ถึงได้นอนบิดไปบิดมาดิ้นพล่านแบบนั้นและคิดว่าทิดจอมคงจะไม่มีทางรอดจากอาการบาดเจ็บด้วยพิษของกระสุนอาคมอาจจะตายในเวลาไม่นานมากนักก็เลยคิดจะหนีไปก่อนเพราะเกรงว่าจะมีคนมาเห็นเข้าสายตาของทิดจอมจ้องมองร่างที่ย่องหนีออกไปที่อยู่ห่างออกไปราวสักสิบกว่าวาสายตาที่มองด้วยความอาฆาตแค้นเพราะไม่เคยมีใครมาทำกับตนแบบนั้นมาก่อนและทิดจอมเองก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนหรือไปทำอะไรให้กับใครด้วยอารมณ์ซึมเศร้าถูกกระตุ้นให้พลุ่งพล่านด้วยความเดือดดาลโมโหเหมือนต้องการที่จะหาที่ระบายมันออกไปลุกพรวดพลาดกระโจนตามร่างของตาผุยไปตาผุยที่ย่องหนีออกไปโดยที่ไม่ทันได้ระวังตัวก็ถูกร่างของทิดจอมที่ตอนนี้ไม่ใช่คนเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าได้กลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไปแล้วด้วยวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาด้วยวิชาเสือล้วนๆทั้งสายดำและสายขาวซึ่งก็คงจะควบคุมตัวเองไว้ไม่ได้เช่นเดียวกันร่างของตาผุยถูกเสือสมิงทิดจอมกัดฉีกกระชากออกมาเป็นชิ้นๆอย่างน่าสยดสยองนอนคว่ำหน้าลงไปกับพื้นทั้งที่ไม่เห็นด้วยซ้ำว่าทิดจอมได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดอย่างโหยหวนดังไปทั่วทั้งป่าละแวกนั้นครู่เดียวก็เงียบสนิทไปเสียงที่แหกปากร้องลั่นของตาผุยดังไปเข้าหูของอาจารย์เสือที่ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยความบังเอิญหรือว่าชะตาของตาผุยและทิดจอมอาจารย์เสือกลับมาจากธุระที่หมู่บ้านของลูกศิษย์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความนับถือแกมานานและจะไปมาหาสู่กันเรื่อยมาต่างฝ่ายต่างก็ผลัดเปลี่ยนไปเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันบ่อยๆถึงคราวที่อาจารย์เสือแกได้ไปเยี่ยมเยียนเข้าพอดีและรู้ว่าเป็นเสียงที่ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ในป่ามีชาวบ้านหรือว่าพรานถูกสัตว์ป่าฆ่าตายเป็นประจำถ้าเป็นเช่นนั้นก็อาจจะพอช่วยอะไรได้บ้างรีบสาวเท้าเข้าไปฝั่งที่มีเสียงร้องเมื่อคู่ก็ไปเจอเข้ากับร่างเสือลายพาดกรกำลังกัดฉีกเนื้อหนังของใครบางคนอยู่เมื่อเห็นว่าเหยื่อตายไปแล้วก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ทำได้เพียงออกไปบอกข่าวกับชาวบ้านคนล่าสัตว์บางครั้งสัตว์ก็ล่าคนซึ่งมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาและเป็นวิถีของธรรมชาติตายแล้วก็เอาร่างไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีก็เท่านั้นจึงหันหลังกลับ แต่ว่าเสือสมิงทิดจอมดันหันเข้าไปเห็นพอดีและมันก็คงจะไม่ปล่อยให้ใครหนีรอดไปได้จากบริเวณนั้นแน่ละจากเหยื่อก็กระโจนเข้าใส่อาจารย์เสือทางด้านหลังซึ่งหากว่าเป็นคนอื่นก็คงจะกลายเป็นเหยื่อให้มันได้ง่ายๆแต่กับอาจารย์เสือคมเขี้ยวและกรงเล็บของมันกลับไม่ได้ระคายผิวของอาจารย์เสือแม้แต่น้อยแถมยังถูกอาจารย์เสือหันกลับมาฟาดเข้าด้วยตะพดเข้าที่หัวเต็มแรงเหมือนถูกทุบด้วยกระบองเหล็กร่างเสือสมิงถึงกับฟุบนอนลงไปกับพื้นก่อนจะลุกพรวดถอยหลังกรูดด้วยความตกใจ ยังไม่แน่ใจว่าร่างที่ยืนอยู่ใช่อาจารย์เสือหรือไม่หรือไม่ก็คงจะจำไม่ได้แล้วแต่ด้วยอารมณ์โมโหที่ยังพลุ่งพล่านอยู่และด้วยสาเหตุใดก็ตามเรื่องจำอาจารย์เสือได้ไม่ได้ก็คงไม่สำคัญแล้วพลุ่งพรวดเข้าไปหาอาจารย์เสืออีกครั้งทั้งที่คงจะรู้ตัวอยู่บ้างว่าคงจะสู้ไม้ตะพดนั่นไม่ได้ก็เลยถูกไม้ตะพดฟาดสวนกระเด็นออกไปอีกครั้งจนได้อาจารย์เสือต้องการเพียงแค่จะสั่งสอนให้มันกลัวหรือว่าหนีไปหากว่าเป็นเสือป่าทั่วๆไปก็คงจะตกใจหนีไปแล้วแต่นี่มันกลับพุ่งกระโจนเข้าใส่อีกไม่มีทีท่าว่าจะกลัวแม้แต่น้อย อาจารย์เสือก็เลยเข้าใจว่ามันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆอาจจะเป็นเสือสมิงที่เกิดจากการที่กินคนเข้าไปหรือไม่ก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมผู้ใดผู้หนึ่งก็เลยตัดสินใจจะสยบหรือไม่ก็ฆ่ามันให้ตายเสียจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนหรือว่าฆ่าใครตายได้อีกเสือสมิงทิดจอมเองก็คิดว่าคงจะไม่มีทางที่ตนจะสู้ไม่ได้ทั้งที่ก็โดนฟาดไปถึงสองครั้งสามครั้งเหมือนคิดจะปลอบใจตัวเองโดยที่ไม่คิดจะหนีเอาตัวรอดแต่อย่างใดแต่สุดท้ายก็ถูกพันธนาการโดยเถาวัลย์อาคมที่อาจารย์เสือขว้างเข้าใส่รัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออกแล้วก็เดินมากระหน่ำตีด้วยตะพดเข้าไปที่หัวแบบไม่ยั้งทำได้แค่เพียงแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเท่านั้นยิ่งร้องยิ่งดิ้นเถาวัลย์ก็ยิ่งรัดแน่นเข้าไปใหญ่ตะพดที่ฟาดลงมาไม่ต่างกับถูกทุบด้วยค้อนเหล็กเพราะว่ามันเป็นไม้ตะพดลงอาคม ถูกตีจนเลือดทะลักออกมาจากปากและจมูกจนเสียงของมันร้องลั่นออกมาเฮือกสุดท้ายถึงได้ทำเอาอาจารย์เสือต้องหยุดตีเพราะแกจำได้ว่าเสียงที่ร้องออกมานั่นมันเป็นเสียงของคนชัดๆแถมยังเป็นเสียงของลูกศิษย์ของแกเองอีกด้วยเพราะเคยใช้ไม้ตะพดตีตอนที่เขี่ยวเข็นให้ร่ำเรียนวิชาอาคมเพียงครู่เดียวร่างของเสือสมิงก็กลับกลายร่างคืนมาเป็นทิดจอมจริงๆแต่ดูท่าทางทิดจอมคงจะกินเลือดเนื้อสดๆมาก่อนหน้านั้นถึงได้กลายมาเป็นเสือสมิงและฆ่าเหยื่อรายล่าสุดที่เห็นคงจะจำอาจารย์เสือซึ่งเป็นอาจารย์ของตนเองไม่ได้ด้วยวิชาอาคมที่แกได้ถ่ายทอดให้แม้ว่าจะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องเสือเสือแต่ก็ไม่ได้กลายเป็นเสือสมิงได้ง่ายๆนอกจากจะไปทำอะไรผิดเพี้ยนมาก่อนบวกกับอารมณ์ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อาจารย์เสือไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเพราะถือว่ายังไงลูกศิษย์ก็มาถูกแกฆ่าตายด้วยมือของตัวแกเองไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้มากไปกว่านั้นเหยื่อที่ตายก็คงจะมีส่วนทำให้ทิดจอมกลายเป็นเสือสมิงไปด้วยเพราะว่าอาจารย์เสือรู้จักนิสัยของทิดจอมเป็นอย่างดีก่อนที่จะถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้แต่ก็ใช่ว่าจะสอนให้ทั้งหมดจนกำลาบลูกศิษย์ของตัวเองไม่ได้เมื่อมีปัญหาตามมาถึงได้ฆ่าเสือสมิงทิดจอมได้ง่ายๆไม่ต้องเสียเรี่ยวแรงอะไรมากนักแต่เสียดายที่ทิดจอมต้องมาพบกับจุดจบแบบนั้นจากปืนสองกระบอกที่ตกหล่นอยู่ทั้งคู่ก็คงจะเป็นพรานที่เข้ามาล่าสัตว์ด้วยกันนี่คงจะเป็นอีกสาเหตุที่ทิดจอมต้องกลายเป็นเสือสมิงเพราะคงเผลอแอบไปกินเนื้อสัตว์สดๆเข้า ต่อมาอาจารย์เสือก็ไม่ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมของแกให้กับใครอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมาจนสาบสูญไปพร้อมๆกับตัวแกเองส่วนลูกศิษย์คนอื่นๆนั้นไม่มีใครรับรู้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป